สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่แปดวันพุธเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า อ่ะสำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของมือวันวันอังคารวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดจ้า สำหรับรอบเช้าเด่นอยู่ที่เก้ากับแปดผลของรอบเช้าจ้าพลาดไป ผลออกหกห้าเจ็ดศูนย์สองสำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ของเฮาอยู่รอบบ่ายมาออกรอบเช้าได้อีกเนาะใจก็อย่างที่แอดจอยบอกไปเนาะจ้าว่าสำหรับ คู่เด่นของเฮาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายมักตัวใดแบบใดจังไดก็ ลองพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนำ มาเป็นแนวทางของรอบเช้าเนาะจ้าวิ่งรูดถือว่ามาตรงๆเนาะจ้าศูนย์สอง อยากสามตัวกะที่แอดจอยเคยบอกไปเนาะจ้าว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าหาจับสามตัวเนาะจ้าก็ลองเอาคู่เด่นรอบเช้ารอบบ่ายสี่ตัวเนาะจ้ามาจับคู่ใส่กันกับตัวจอตัวจับคู่รอบเช้ากับรอบบ่ายได้เนาะจ้าอ่าสำหรับผลของรอบเช้าของเฮาพลาดไปจ้าสำหรับรอบบ่ายเด่นอยู่ที่ หนึ่งกับศูนย์วิ่งรูด ผลจ้า ศูนย์หนึ่งหก บนออกศูนย์หนึ่งหกกระจับคู่เข้ากันไปตรงๆมาเต็มเต็มเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ของเฮามาลักลอยได้อีกจ้าหนึ่งหกจับคู่เข้ากันไปตรงๆโอ้โหแต่ว่าเน้นผิดตัวเราจะเน้นหนึ่งหามาหนึ่งหก บ่เป็นอย่างเด้อจ้าสำหรับตัวเด่นของเฮาเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ของเฮาลักลอยจะเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งของเฮามาจ้ามาเต็มเต็มตรงตรงศูนย์หนึ่งหกจ้า ล่างสี่สามพลาดไป ยินดีกับคนติดตามยินดีกับ เอฟ ซี ติดตามด้วยจ้าสำหรับฮั่งเส็งของวัน ที่เจ็ดวันอังคารก็ถือว่าโอเคได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปอีกมาจัดรอบบ่ายมากันตรงตรงตามกันต่อลุ้นกันต่อกับ ฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่แปดจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าโอ้โหฝนตกอันนี้ยินเสียงแอดจอยอยู่เนาะ ข้างนอกฝนตกจ้า สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ถามกลุ่มกันเข้ามาเนาะจ้าแอดจอยบ่มีกลุ่มเด้อจ้าติดตามได้ ทางช่องทางนี้ทางเดียวจ้าคือ YouTube เนาะจ้าคนค้นหาคำว่าจอยพารวย Channel เนาะจะเจอแท้แน่นอนจ้ากาฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยวางแนวทางแล้วก็ อยู่กับพี่น้องต่อไปแบบดนๆยาวๆจ้า สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้ศูนย์กับเก้าวิ่งลูด จับคู่เด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์มีศูนย์สามเมื่อวานออกศูนย์สองเนาะจ้ะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจับคู่มีเก้าหนึ่ง เก้าหก สำหรับสามตัวนอกจากอย่างที่เคยอธิบายไปนอกจากว่า ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเบิ่งนอกจากเด่นเด่นรอบเช้ากับรอบบ่ายสี่ตัวนอกจากมักตัวใดชอบตัวใดก็ลอง จับใส่กันกับตัวจับคู่ตัวเจาะนอกจากรอบเช้ากับรอบบ่ายตัวจับคู่รอบเช้ากับรอบบ่ายก็มีสิทธิ์มาทั้งใดรอบเช้ามาได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายคู่เด่นของเฮาคือกันจ้ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะมักตัวใดแบบใดเนาะจ้ะ เก้าเจ็ด เก้าห้า มือนี้ตัดออกไปหลายตัวเด้อจ้ะบ่ฮู้ว่าสิจับคู่เข้าหรือบ่ อ่ะถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ ลองพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าสี่ สำหรับเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สี่กับสามวิ่งรูดจ้า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่สอง สี่หนึ่ง สำหรับเก้าสี่สี่เก้ามาเป็นแนวทางของรอบบ่ายได้นอกจากถ้ามักถ้าชอบนอกจากพอจับใส่กันจะเก้าสี่แต่ว่าสี่เก้ารอบบ่ายบ่ได้จับขึ้นใส่นอกจาก สามมีสามห้า ว่านออกสามสี่คู่เด่นสามหก สำหรับตัวจับคู่มือนี่ตัดออกไปหลายตัวจ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบตัวที่จอยจำให้ก็คือนำไปวิ่งไปลูดได้นอกจากหรือว่ามักตัวเด่นก็ สามารถนำไปจับคู่ตัวที่พี่น้อง เอฟ ซี มักได้เนาะจ้าสามหนึ่ง สามศูนย์ตามด้วยสามสอง ตัวเด่นตัวเน้นจ้า บ่ายขอเน้นอยู่ที่ สามเจ็ดสามหก สี่สองสี่หนึ่ง เก้าห้า เก้าห้ากับเก้าศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดจ้า อ่าสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่แปดมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าสวัสดีจ้า